ในอีกสิบพฤษภาหน้าสองร้อยเอ่อห้าร้อยคนจะมีอำนาจมากที่สุดในในประเทศไทยแต่ในสิบเดือนก่อนหน้านั้นเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบมีอำนาจมากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เงื่อนมันเงื่อนมันเป็นเงื่อนข้อกรรมของคนประชาชนคนไทยเลยว่าเป็นข้อกรรมของประเทศก็ได้หรือจะเรียกว่าชะตากรรมก็ยังได้ว่าทำไมก้าวไกลกับเพื่อไทยถึงได้เกินสองร้อยห้าสิบแล้วทำไมไม่ผ่านสามร้อยเจ็ดสิบหกนี่คือเงื่อนไขที่ผูกไว้มันกลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้ทุกอย่างมันไปไม่ได้ทั้งสองทาง อันนี้เป็นข้อกรรมนะเป็นข้อกรรมของประเทศแล้วก็เป็นข้อกรรมที่ประชาชนต้องทนรับเลือกมาได้มากที่สุดอย่างที่คุณต้องการคือว่าต้องการจะเป็นประชาธิปไตยแล้วต้องการจะเลือกให้ผ่านครึ่งก็ทำจนได้ประชาชนก็ร่วมใจกันทำจนเพื่อผ่านแต่ข้อกรรมมันก็คือใครก็ตามที่มีอำนาจอยู่แค่อีกสิบเดือนคุณมายุ่งอะไรอีกสี่ปีเมื่อคุณมีอำนาจแค่สี่เดือนเออสิบเดือน
อืม อืม ค่ะ
เพื่อจะสร้างนายกแล้วคุณไปผูกพันไปต้องอีกสี่ปีแปดปีคือเขาไม่ได้บอกแล้วว่าคุณจะมีอำนาจจากวันนี้ไปสิบ สิบเดือนนี่คือสิบเดือนสุดท้ายของสวแล้วในอนาคตไม่เห็นสิ่งนี้อีกแล้ว
อือฮึ อืม
นอกจากคุณไปปฏิวัติใหม่แล้วเขียนรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ใส่กันค่อยใหม่
อืม
แต่คุณเอาความล่มสลายของความแตกแยกของคนทั้งประเทศ ความไม่พอใจของประชาชนไปเสี่ยง
แต่นี่ก็เหมือนเป็นแผนการที่วางเอาไว้อยู่แล้วไหมคะ กับการให้สวมีอำนาจโหวตเลือกนายก ห้า ปี เพราะก็รู้อยู่แล้วว่า หนึ่ง ปีนี้เนี่ย ก็คือเพื่อที่จะได้รัฐบาลอีกหนึ่งสมัย
อันนั้นเราไม่ไปเราไม่ไป ประณามใคร
อืม
เพราะว่าเขาจะวางแผนยังไงก็ได้ แต่ในเมื่อคำตอบมันออกมาแล้วว่าสองร้อยห้าสิบจากห้าร้อยเนี่ยมันมีแค่สองพรรคก็เป็นแล้วเนี่ย
อืม
พวกคุณต้องหยุดเกม
อืม
ที่จะไปสร้างความวุ่นวายอย่างที่ผมบอกว่า อำนาจที่คุณเหลืออยู่สิบเดือนแต่คุณไปผูกพันประเทศด้วยอีกสี่ปีด้วยเหตุผลอะไรแปดสี่ปีแปดปี หรือใครจะมาเถียงกับผมว่าในอีกสี่ปีข้างหน้าถ้าเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ สองพรรคนี้เขาก็ยังได้เกินสองร้อยห้าสิบอยู่
อืม
อาจถึงสามร้อยในสองพรรค
อืม
แต่คุณเอาประเทศทั้งประเทศมา มา มาตกมาอยู่ในวิกฤตการณ์ของทั้งที่คุณมีอำนาจอยู่แค่อีกสิบเดือนคุณเอาความชอบธรรมตรงไหน
อืม อืม
เอามาวิเคราะห์เอามาคิด ข้ออ้างเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายหรือจำเป็นการที่ไปปฏิรูปกฎหมายใดๆก็ตามแต่มันเป็นเรื่องของสภาใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในเมื่อพรรค อื่นๆเขาก็ไม่เอาด้วยแล้วประกาศชัดเจนว่าเขาจะไม่แตะต้องกับเรื่องนี้
ค่ะ
เรื่องนี้ก็ต้องตกในสภามองเห็นชัดเจนว่าไปไม่ได้
อืม
เพราะเมื่อก้าวไกลเขาไม่เอาด้วยมันก็มีวันที่ก้าวเอ่อเพื่อไทยไม่เอาด้วยก็มีวันที่ก้าวไกลจะเอาเรื่องนี้ผ่านสองร้อยห้าสิบได้
อือฮึ
ในเสียงผู้แทน
ค่ะ
มันก็ไม่มีมันก็จบอยู่แล้วไง
อืม
ไม่มีสิทธิ์ไปได้แต่คุณ แต่คุณ ได้เอาสถานการณ์เอาผลประโยชน์ของผู้คนมามากองไว้ข้างหน้า แล้วคุณก็เอาแอบอ้างมาแล้วใครที่เดือดร้อนที่สุดคือสถาบัน
อืม อืม
เดือดร้อนที่สุดคือสถาบัน
ค่ะ
พวกคุณพูดถึงความจงรักภักดี แต่ความจงรักภักดีที่กระทำกันอยู่วันนี้ทำให้เกิดความเดือดร้อนในส่วนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองหรืออยู่เหนือการเมือง
อืม
ไม่มีเหตุผลที่คุณจะเอาเวลาสิบเดือนมาครอบครองอำนาจของสิบสอง สี่สิบแปดเดือนนะสิบสอง สี่ สี่สิบแปด สี่สิบแปดกับสิบเดือนนะ
อืม
ไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนพวกคุณเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเพื่อไทยวันนี้ ถ้าเพื่อไทยคิดจะอยู่กับสิบเดือน
อือฮึ
ก็อยู่ไป
อืม
ชื่นชื่นมือกันไปแล้วคุณจะอยู่ได้อีกแน่นอนถึงสี่ปีแน่นอนแต่ จะไม่มีประชาชนคนใดเอากับคุณเลยในอนาคต
ทีนี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเดือนที่แล้วเนี่ย เอ่อ คุณเผด็จได้เคยวิเคราะห์เอาไว้ว่าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายก แต่คนที่จะได้เป็นนายกคือเศรษฐา อ่ะ ที่แน่ๆวันนี้ถูกแล้วหนึ่งคือวันนี้คือคุณพิธาเนี่ยไม่ได้เป็นนายกแน่ๆแล้วเนี่ยนะคะ อะไรที่ทำให้คุณเผด็จถึงมองว่าคุณพิธาไม่ได้เป็น และในวันนี้ยังคิดว่าคุณเศรษฐาจะยังได้เป็นอยู่ไหมคะ
ผมมองการจากไปของคุณทักษิณ
อืม
มองการ จากไปของ คุณสมัคร มองความวุ่นวายที่คุณสมชายได้รับ แล้วมองข้อกรรมของปู แล้วก็มามองเอ่อข้อกรรมของธนาธร ทั้งหมดอยู่ในร่องเดียวกัน เป็นร่องมรสุม
อืม
ที่ปกคลุมประเทศนี้มาตลอด และมรสุมลูกนี้ก็ได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเช่นนี้มาตลอดทางเพราะนั้นพิธาไม่ได้สังไม่ได้ไม่ได้เก่งกว่าทักษิณล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะทักษิณเป็นตัวจริง ไม่ได้เก่งกับสมัคร ไม่ได้เก่งกับปู เพราะเขาเป็นตัวแทน ของพรรคการเมืองซึ่งถูกถูกสร้างมาโดยอีกกลุ่มของของพรรคอนาคต อนาคตใหม่
ค่ะ
แล้วเมื่อถูกยุบก็มาเนี่ยก็ไม่มีตัวละครก็เอาคุณพิธาขึ้นมา
อืม
เพราะนั้นคุณพิธาเล่นแต่คุณพิธาเป็นคนที่เล่นของพอขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาเล่นได้เต็มบทบาท
อืม
เขามีคารมคมคาย
อือฮึ
ก็มีการตอบโต้แบบไม่แบบตอบโต้แบบไม่ดุดันแต่มันกินใจ
ไม่ดุดัน อืม อืม
มันมีลักษณะของพระเอกครบเครื่อง
อืม
ถูกไหม มันครบเครื่องหน้าตาการไม่รักการเก็บอารมณ์
อืม
การตอบโต้ตอบกลับแบบสุภาพแต่ว่ากินลึกนะเพราะฉะนั้นเขามี
อืม อืม
character ของ รูปร่างหน้าตาเป็นเกาหลีด้วย
ค่ะ
ก็ วันนี้ผู้หญิงไทยคนไทยหนุ่มๆก็ ก็เรียกว่าโปรดปรานซีรีส์เกาหลีกันมากมายเขาก็ได้ character นั้นมาด้วยมันก็กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ด้วยเป็นนักการเมืองที่เก่งกาจด้วย
อืม
แล้วก็ได้พรรคการเมืองที่เป็นพรรคที่ คนนิยมด้วย
ค่ะ
แล้วตอบโจทย์ในเรื่องของการไม่ใช้เงินแต่ได้เสียงมา
อืม
ใช่ไหมเพราะนั้นความสมบูรณ์แบบตรงนี้มันทำให้เกิดเรื่องนี้มา แล้ววันนี้คนยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดล้านคนหนุนเรื่องเขาอยู่ นะ ถ้าพรรคเพื่อไทย ตัดสินใจผิดพลาดตรงนี้นะ ในอนาคตมันจะมีอยู่สองแนวทางเท่านั้นเองคือหนึ่ง
ค่ะ
การปฏิวัติยึดอำนาจเพื่อไม่ให้พรรคเอ่อไม่ให้คน ไม่ให้ประชาชนคนไทยได้มีสิทธิ์มีเสียงในการทางการเมือง กลับไปนับ หนึ่งกันใหม่ นะหรือ ให้เกิดการเผชิญหน้ากันอย่างรุนแรงแล้วมีการต่อสู้กันระหว่าง กลุ่มขุนช้างซึ่งมี ระหว่างขุนแผนซึ่งมีมวลชนหนุนเรื่องมหาศาล กับ ขุนช้างที่มีเงินตรา มีศาสตรา
ค่ะ
มี มีการดูแลมันจะเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่าง คนสองฝ่าย
อืม
นะเราจะเป็นลาวันดา
อืม
พวกฮูตู กับตุตซี่จะเจอกัน นะ ฝั่งที่มีอำนาจมากเป็นชนกลุ่มน้อยแต่มีอำนาจมากร่ำรวย กับฝ่ายชาวบ้านที่ยากจน นะก็จะออกมาเข็นฆ่ากันวันนี้สถานการณ์ใน ในสื่อ ก็ ในสื่อก็ก็ไม่แตกต่างจากวันที่รวันดาก่อนจะมีสงครามกลางเมือง
อือฮึ
เพราะมีการเผชิญหน้ามีการเยาะเย้ยถากถาง มีการปลุกระดม นะทั้งสองทั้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 งสองฝั่งมีการต่อสู้กันและการต่อสู้กันของสื่อ ก็เอาประชาชนออกเป็นสองฝั่ง
ค่ะ
คนกลุ่มน้อยอยู่ฝั่งหนึ่งคนกลุ่มมากอยู่ฝั่งหนึ่งมีความยากจนกับความร่ำรวย เป็นปัจจัยหลักในการทำในการสร้างสงครามนี้
อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรากำลังไปสู่ยุคที่มืดที่สุดยุคหนึ่ง
อืม
อ่าถ้าถ้าถามถามถ้าถามจากอายุของผม เมื่อผมทำงานในเมื่อปีหนึ่งสอง แล้วหนึ่งหกผมเจอวันมหาวิปโยค หนึ่งเก้าผมเจอ เอ่อ ตุลาธมิน
อืม
นะฮะสามห้าผมเจอวันพฤษภาธมิน แล้วก็ ชีวิตผมเนี่ยอยู่กับเรื่องของการสู้รบกันระหว่าง การต่อสู้ระหว่างประชาชนกับอำนาจรัฐมาตลอด
ประชาชน ค่ะ
นะฮะ ก่อนลืมตาดูโลกผมก็เห็นไอ้กบฏแมนฮัตตันละ นะ
อืม อืม
ก็เห็นมาหมดเกิดมาก็ปลายสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ อือฮึ
อยู่ในท้องแม่ก็ต้องไปหลบเครื่องบิน ที่พวก พันธมิตร
อืม
เข้ามาโจมตีอยู่ในท้องแม่ก็ต้องไปกับแม่แม่มาหลบไปไหนผมก็ต้องไปหลบเพราะอยู่ในท้องเขา
อืม
นะฮะ ไปกินอยู่อดอยาก ตื่นเอ่อคลอดออกมาแม่ก็เล่าให้ฟังว่า อาหารที่ได้มีกินยังมีกล้วยน้ำว้า ต้องเอาช้อนขูดกล้วยน้ำว้าแต่ปากเด็กไม่ได้มีแป้งนมนมผงไม่มีนมนมหาทั้งสิ้นอ่ะเพราะว่ามันเป็นยามสงคราม
<chuckles> อืม
นะต้องไว้หลบหลบซ่อนๆอยู่เพราะกรุงเทพโดนโดนทิ้งระเบิดตลอด
ค่ะ
ก็ลองหนีไป ชีวิตในรุ่นที่พวกผมเกิดมาเนี่ยไม่มีความสุขอะไรทั้งสิ้นเลยมีแต่เรื่องการเมืองที่มันมีการเปลี่ยนแปลงมาไปมาตลอด
อือฮึ
นะ แต่ เรามีพระมหากษัตริย์
อืม
ซึ่ง ท่านก็ดูได้ดูแลประเทศมาอย่างยาวนานนะต่อสู้นู่นต่อสู้พวกผมก็มีชีวิตที่ดีกันมา
ค่ะ
แต่การเมืองแย่
เออ พูดถึงการเมืองแย่เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไม สิบยี่สิบ ปี ที่ผ่านมาเนี่ย พรรคที่ชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่ง พรรคที่ได้รับความนิยมจากประชาชนมากที่สุดเนี่ย ถึงจะต้องมีการสกัดกั้น ถ้าเอา เอาช่วงหลังมาเนี่ย อย่างครั้งที่แล้วเพื่อไทยชนะเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ได้เป็นรัฐบาล กลายเป็นพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายก พอมาครั้งนี้คุณพิธาโดยก้าวไกลชนะอันดับหนึ่ง ก็ไม่ได้เป็นนายกอีก มันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเป็นละครต้องคิดต้องใช้คำว่าบ่วงมาร
โอ้
ถ้าเป็นละครนะต้องเป็นเรื่องของต้องใช้ชื่อว่าบ่วงมารคือ การเมืองไทยยังอยู่ในบ่วงของมารอยู่
อืม
นะ คือผู้มีอำนาจที่แท้จริงในเก้าสิบเอ็ดปี
ค่ะ
ที่เราเปลี่ยนแปลงการปกครองมาแม้กระทั่งก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองคนที่เปลี่ยนแปลงการปกครองก็คือทหาร
ค่ะ อืม
กับนักเรียนนอก
อา นับตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้า
ฮะ ทหารเป็นผู้เปลี่ยนแปลงการปกครอง
ค่ะ อืม
ทหารก็ยึดครองมาจนถึงปีนี้
อืม
แต่ทุกครั้งที่ใครเติบโตนะจะถูกเขากล่าวหาไปพัวพันกับเรื่องพระมหากษัตริย์หมด
อืม
พรรคประชาธิปัตย์ก็เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นซ้ายเป็นคอมมิวนิสต์
อืม
นะแล้วก็ถูกปฏิวัติ นะจากนั้นมาพรรคไหนที่โด่งดังขึ้นมาก็จะถูก
อ๋อ อืม
คนกลุ่มนี้ซึ่งสืบต่อกันมา
อืม
ก็กล่าวหาไปตลอด ข้อกล่าวหานี้เป็นอมตะมาก นะฮะใช้กันมาตลอดตั้งแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่ปรีดีพนมยงค์มาเลยล่ะ
เออ อืม
พอทหารกับปรีดีร่วมกันยึดอำนาจมาด้วยกัน
อืม
เป็นเพ่งเอ่อเพ่งยุซีมาด้วยกันเลย นะฮะ มาจากฝรั่งเศสด้วยการกินกาแฟโต๊ะเดียวกัน นะฮะกลับมายึดอำนาจได้แต่คนหนึ่ง ใช้สมองคนหนึ่งถืออาวุธในที่สุดคนถืออาวุธก็ทำลายคนกลุ่มนั้นไปแล้วก็จากนั้นเขาก็ถืออาวุธนี้มาตลอดนะ มาตลอดมาตลอด จนถึงบัดนี้
อืม
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ ทำท่าจะเติบโตเข้ามาก็ถูกก็จะถูกกล่าวหาไปในทิศทางเดียวกันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
อือฮึ
แม้กระทั่งทุกวันนี้
อืม
เนี่ย
ซึ่งเพื่อไทยก็เคยถูกกล่าวหาแบบนี้ และตัวเองก็ถูกยึดอำนาจมาแล้วถึงสองรอบ แต่ในวันนี้ที่คุณเผด็จเปรียบเหมือนเป็นวันทองเนี่ย จะกล่าวแบบนี้ได้ไหมคะว่าถ้ายังเลือกอยู่กับก้าวไกล คุณก็จะโดนเหมือนที่คุณเคยโดน แต่ถ้าคุณ เปลี่ยนมาอยู่อีกฝั่งนึงเนี่ยอาจจะรอดได้
พรรคเพื่อไทย มีที่มาจากไทยรักไทยพลังประชาชน จนถึงวันนี้ นะฮะ ชะตากรรมที่เขาได้รับมันเป็นชะตากรรมเกี่ยวที่พรรค ก้าวไกลอนาคตใหม่ได้รับอยู่
อ่า
มันเป็นชะตากรรมเดียวกัน
อืม
มันเป็นเรื่องราวเดียวกัน
อือฮึ
มันเป็นความเจ็บปวดอันเดียวกัน
อืม
ถ้าพวกคุณคิดว่า จะ วันนี้เป็นโอกาสที่คุณจะได้หนีจากชะตากรรม อันเดียวกันนั้นแล้วก็ไปเสพสุขกับอำนาจใหม่ แต่มันเป็นชะตามันคุณพวกคุณจะมี ความสุขแค่สี่ปีถ้าคุณอยู่ถึง
อืม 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 อืม
แต่ในสี่ปีที่คุณจะอยู่เนี่ยคุณจะเจอแต่เรื่องราวบนท้องถนน เสียงกลด่าจากคนทั่วไป การมองด้วยสายตาเคลือบแคลงจากคนในโลกใบนี้
อือฮึ
นะฮะ วันนี้เมื่อคุณถูกการเมืองบีบคั้นจนต้องออกไปนอกประเทศ
อืม
โลกเขารับรู้ว่าคุณถูกรังแก
อืม
เขาก็ให้คุณอยู่
อืม
ไม่ส่งคุณกลับมาเรียกร้องให้ส่งกลับมาเท่าไหร่เขาก็ไม่ส่งกลับเขาก็ถือว่า
อืม
คุณเป็นคนถูกรังแก
อืม
ใช่ไหมเขาก็ไม่ส่งกลับคุณไปไหนไม่คุณบินไปบินมาได้
ใช่ ใช่
อย่างเดียวอย่าบินข้ามน่านฟ้าไทยแล้วกัน นะคุณอ้อมไปอ้อมไปก็โอเคว่ากันไปตามนั้น
อืม
เอ่อแต่ว่า แต่ว่าจากวันนี้ถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นใหม่ เอ่อคุณได้ทำลาย ระบอบประชาประชาธิปไตยที่คนทั้งโลกมองเห็นในประเทศไทย
อืม
แล้วกลับไปอยู่กับอำนาจที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยไม่ว่าคุณจะอ้างแบบไหนเสียงโหวตคุณต้องมาจากสว
อือฮึ
มาจากพรรคที่สืบต่ออำนาจ
อืม
คุณจะไม่มีโลกให้อยู่ แล้วคุณจะได้อยู่แต่ในประเทศไทยถ้าคุณอยู่ได้
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่
อืม
เอ่อ ความถูกต้องมันมันเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ คุณก็ไม่คุณก็จะถูกออกจากประเทศไทยแต่ไม่มีที่อยู่ในโลกด้วย
อืม ถ้าไปเปรียบเทียบกับประชาธิปัตย์ล่ะคะ ที่คุณเผด็จบอกว่าประชาธิปัตย์ก็เคยโดนในลักษณะคล้ายๆกันมาก่อน แต่ก็ใช้เวลาหลายสิบปีอยู่ไหมคะ กว่าที่เขาจะมาอยู่จุด ยี่สิบห้า คะแนนเนี่ย
วันนี้โลกมันเร็วกว่าวันนั้นนะ
อา
โลกมันเร็วนะวันที่ไปปัดอยู่นั่นน่ะ ถ้าเราไปไปฮ่องกงเราใช้เครื่องบินใบพัดไปนะ มันนานมาก
<chuckles>
แต่วันนี้มัน
อืม มันเร็ว
มันมันเร็วกว่าเยอะนะมันเร็ว
อืม
ของพรรคเพื่อไทยวันนี้ถ้าคิดผิด แค่ลัดนิ้วมือเอง
อืม
สี่สิบแปดเดือนไม่นานเลย
อืม อืม
สี่ปีดูอาจจะยาวไปแต่สี่สิบแปดเดือนมันแป๊บเดียว
อืม
นะมันแป๊บเดียว
เพราะว่าทุกวันนี้ก็เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แล้ว ถ้าอีก สี่ ปีข้างหน้าเราตัดสินใจผิดเนี่ย อาจจะหายไปเป็นร้อย
ก็ไม่รู้ผมก็ได้แต่บอกเขาว่า อะไรก็ได้ที่ทำให้บ้านเมืองมันสงบ
อ่า
บ้านเมืองมันสงบก็คือประชาชนอยู่กันอย่างมีความสุข
อืม
ไม่มีคลื่นลม
อืม
รัฐบาลเหมือนเรือ ประชาชนเหมือนน้ำ
อืม
ทะเล
อืม
ถ้าในทะเลมันไม่มันขับเคลื่อนตลอด เรือมันก็ต้องโคลงเคลงไปตลอด
อืม
เมื่อเรือมันโคลงเคลงคุณก็ต้องมีต้องคุณก็ไม่สามารถจะเดินทางได้อย่างสะดวกโยธิน
อือฮึ
ใช่ไหม
อืม
แล้วพออีกสามปีกว่าจากวันนี้ไป ผมเชื่อเลยว่าไม่ว่าคุณจะใช้เงินอัตราไหน
ค่ะ
คุณก็จะไม่มีวันผ่าน คนยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดล้านคนที่เขากำลังมีความรู้สึกเศร้าสร้อยในวันนี้
อือฮึ
เขาไม่ได้เลือกเพื่อไทยเพราะเขาชอบพวกคุณ เขาเลือกเพื่อไทยเพราะคุณประกาศจะเป็นประชาธิปไตย
อืม
แล้วคุณเคยเจ็บช้ำจากการเป็นผู้ชนะแล้วไม่ได้รางวัล
อืม งั้นถามคุณเผด็จแบบนี้ว่าถ้าวันทองเลือกอยู่กับขุนแผนเนี่ย บ้านเมืองจะเป็นยังไงล่ะคะ เพราะว่าก็มองไม่เห็นว่าสวจะมาโหวตให้มันก็จะเป็นทางตันไหมคะ
ก็ไม่ต้องเขาอยู่อีกสิบเดือน
อ๋อ
คุณกล้าปฏิวัติและกล้าเขียนรัฐธรรมนูญต่ออายุพวกคุณไหมล่ะ ถ้าคุณทำคุณก็ทำไปเลย
อืม อืม
แต่ประเทศอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม อืม
การลงทุนจะเกิดขึ้นไหม
อืม
วันนี้ถ้าคนจะมาใครถ้าผมเป็นพ่อค้าต่างประเทศ จะมาตั้งโรงงานในเมืองไทย แล้วผมดูว่ายี่สิบเจ็ดล้านคนไม่เอาไม่เอ่อไม่ happy กับกับรัฐบาลที่ปกครองอยู่แล้วผมต้องมาทำมาหากินกับรัฐบาลนั้น แล้วผมก็จะถูกไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คนยี่สิบเจ็ดล้านคนมันจะลุกขึ้นมาย่ำยีผม
อืม
หรือเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนี้ ผมจะกล้ามาไหม
อืม แปลว่าก็อย่างที่ผลสำรวจของนิดาโพลเขาได้ไปสำรวจนะคะ เอาจริงๆเนี่ยถามว่าโหวตไปกี่ครั้งก็ได้ ประชาชนรอได้
อืม
เพราะฉะนั้นอีกประมาณแค่สิบเดือนเอง แม้ว่าจะมีข้ออ้างบอกว่าอุ๊ย ประเทศต้องเดินหน้า ประชาชนจะอยู่ไม่ได้อยู่แบบนี้เศรษฐกิจยิ่งแย่เนี่ย มันเหมือนมันเป็นข้ออ้างใช่ไหมคะ
ผมก็บอกว่าเปรียบได้อีกครั้งก็ว่ารัฐบาลก็เหมือนเรือ
อืม
แต่ถ้าไม่มีน้ำเรือแล่นได้ไหม
เออ อ่ะ
เรือจะไปกองอยู่กับทราย
อืม
นะ มันแล่นไปไหนมันก็รอแต่วันผุพังมันก็เป็นไททานิกไปก็จมอยู่ใต้น้ำไป
อ่า
นะ ขอมันเราไม่อยากเป็นไททานิก
ค่ะ
ที่ไปจมอยู่ใต้น้ำ
อืม
เราไม่อยากให้เพื่อไทยซึ่งเป็นเรือที่ บุกเบิกเส้นทางประชาธิปไตยมา
อืม
มาตายตอนจบ
เออ
มาตายตอนจบ
ค่ะ
นะประเทศไม่ใช่ของคนเมื่อวานนี้ประเทศของคนที่มีเกิดวันนี้และเกิดพรุ่งนี้
อืม อืม
เราอยู่ในประเทศที่เราเกิดมานานแล้ว
อือฮึ
แต่ประเทศมันไปแล้วไปอยู่ข้างหน้า
อืม
เอ่อต้องมีคนหนุ่มคนสาว ที่ขึ้นมาดูแล
อืม
ในสงครามทุกสงครามในประวัติศาสตร์ เขาใช้คนหนุ่มคนสาวไปรบไม่เคยมีผู้เฒ่าที่ไหนไปถือดาบรบชนะ นะผู้เฒ่าจะอยู่บนหลังม้าอยู่ในห้องประชุม แล้วก็เด็กๆจะออกไปเป็นทหารไปรบไปสู้
ค่ะ
วันนี้คุณเอาคนแก่งำเหงอะ ออกไปเดินนำหน้าแล้วให้เด็กคอยไล่แทงเขาอยู่ข้างหลัง
อืม
คุณนึกถึงภาพนี้หรือยัง
อืม
ว่าเป็นภาพที่หมดมันเป็นภาพที่ เศร้าขนาดไหน
อ่ะ ชัดเจนนะคะ วันนี้หมดเวลาต้องขอขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิพันธ์ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ